สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามของเราเปื้อนฝุ่นครับ วันนี้เรา มาดูหน้า อ่า มาดูบ่อ มาดูบ่อของทีมงานเสี่ยตู่นะครับ พอดีแม่ม่วงมาวิ่งอยู่ที่นี่ครับ เสี่ยตู่นี่ก็เป็นเพื่อนกันนะ ก็เนี่ยมาดูบ่อสักหน่อย โอ้แม่ม่วงออกไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่เห็นเลย <coughs> อ๋อรถเสี่ยตู่ก็อยู่เนี่ย โอ้ โกเบ เอส เค สองร้อย ขีดแปดหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยต้องเข้าไปดูกัน โอ้กระบะเอามาทำเป็นรถน้ำนะ ก็ ต้องเจาะรูไว้เยอะหน่อย ขี่มาน้ำมันบางเกิน เต็นท์ใครเนี่ย เต็นท์ไอ้โกหรือเปล่า อ๋อ โอ้ เอส เค เอส เค ไปดูดิใครขับ ดูใครขับแมคโคร ไปตรวจสอบดิขออนุญาตใครยัง มาตักดิน ฮะ โอ้ย ขออนุญาตใครยัง บ่อ เขาเบิ้งบ่ แล้วคุณคุณขออนุญาตใครเนี่ยขุดบ่อเนี่ย ฮะ ขออนุญาตใคร ไหนใบประกอบการอยู่ไหนเนี่ย
ตำรวจจับกูได้ดิ
ฮะ
เอานี้เอานี้
ฮะ นี่ครับเพื่อนกันครับคนขับ
เอานี้เอานี้
ขีดแปดได้เปล่า
ฮะ
ขีดแปดไหมเนี่ย
ไอ้ วาย เอ็ม สิบสอง
อ๋อ
สองสั้น
รวนไหม ระบบโอเคไหม
ไว
ไหวปะ
แปดขีดเราพอฟังเลย
อ๋อ
ได้เสียช่วงนั้น
เฮ้ยน้ำมันยังเยอะปะ เฮ้ย
โคตร กองให้ดูดิ
น้ำมันหรือว่าน้ำอ่ะ
อันนี้น้ำเบียร์ด้วย
อ๋อ
สองสั้น
เฮ้ย
สั้นละหกเมตร
เดี๋ยวผมเอา กรมทรัพย์เข้ามาตรวจสอบเลยนะ ทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ย ขุดลึกเกิน กฎหมายกำหนดไม่ได้นะ
จับกูไปรถ
รู้เปล่า เดี๋ยวยึดรถเข้าเลย ที่สปกเปล่าเนี่ย เขาไปคนละจักเดียวล่ะ
คนละเที่ยว
อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว
ขั้นหนึ่งเข้าขาดเลย
หกล้อมาค่อยว่ากัน สวัสดีครับ
เข้าลุ่มออกมาเลย